งานเข้าแล้วครับพี่น้อง งานเข้ารถสตาร์ทไม่ติด แต่เรามี ตัวนี้ครับ ซื้อมาไว้นะครับ ตัว charger นะครับ รอสักครู่ นี่ครับ จำสายเรียบร้อยนะครับ กับตัว charger ตัวนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมง เห็นผล เห็นไหมครับ กระแสไหลแล้วครับ กระแสไหลแล้ว ตอนนี้มันชาร์จเข้าไปสิบกว่าแอมป์สิบแอมป์นะครับ ประมาณนี้ แต่มันตกลงมาประมาณเหลือหนึ่งเหลือสองแอมป์เมื่อไหร่ก็ ถึงตอนนั้นก็เอาออกได้ แต่ว่า ประมาณสัก ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง จะชัวร์กว่านะครับ ซื้อมานานแล้วตัวนี้ สองพัน ก็มีติดบ้านไว้ก็มีประโยชน์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะ ถ้ามันใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะ มา สตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับผม ฝากติดตามแชร์วนไป Channel ด้วยนะครับ ถ้ามีตัวนี้ไว้เนี่ยก็จะ ได้ไม่ต้องมา ไม่ต้องไปจ้ำกับรถใครนะครับ เราก็เสียบปลั๊กของเราได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปลงเป็น สิบสอง โวลต์ มาชาร์จแบตลูกนี้ได้เลยนะครับ